ด้านบน สวยเก็บหัวโอ้โหไม่โดน โอ้โหโดนหัวไปเก็บไปหนึ่งครับผม สวยโคตรก๊อตเลยว่ะเฮ้ยมีตัว จะปล่อยโดนไป โดนช่วยหน่อย โดนโอ้โหสวย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับไปไหน โอ้โหไม่ตายเฮ้ย เกาะอะไรอ่ะเพื่อนเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเฮ้ยมีตัว ผู้สาว สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลสำหรับการลงหนึ่งสี่นะครับผมมาก่อนอื่นเรามาดูกันเลย <laughs> กดผิดโทษทีโอเคสกิลแรกก็เป็นสกิลฮายาโตะนะครับผมสกิลที่สองก็คือสกิลของตัวนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ สกิลที่สามก็คือ ลูน่านะครับผมสกิลที่สี่ก็คือเป็นโดรนนะครับผม และสกิลสัตว์เลี้ยงก็คือนกกันอีกเช่นเคยนะครับผมเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะได้ที่หนึ่งหรือว่าจะตายก่อนหรือเปล่า คนตึงๆเขาลงกันเมืองนี้ เห็นหรือเปล่าโอ้โหกี่ตัวน่ะเชี่ยทั้งตี้เลยว่ะ โอ้โหจะไหวหรือเปล่าวะไอ้หมอนี่ และเกมนี้ผมจะเล่น KINGFISHER ทั้งเกมด้วยนะแต่ผมได้ปืนแล้วตอนนี้ ไอ้ KINGFISHER เพิ่งได้มาใหม่โอ้โหโคตรตึงโคตรก๊อตอ่ะ เหมือนมีตัวอยู่ด้านบน สวยเก็บหัวโอ้โหยิงหัวโคตรง่ายว่ะ สวยเก็บไปหนึ่งครับผมสกิลตาเหี่ยวทำงานแล้วตอนนี้ ถ้าเรา ยิงได้เยอะนะครับผมการยิงหัวเราก็จะแรงขึ้นนะครับผมและศัตรูที่ยิงหัวเรามันจะเบาเบากว่าเดิมครับผมปล่อยโดนไปตอนนี้มีตัวอยู่ด้านหน้า โอ้ยแล้วโดนโดนผมยังไงโอ้โหมีโคโน่ยังไงเข้าไปแล้วเข้าชาร์จตอนนี้ โอ้โหไม่ตายสวยเก็บไปหนึ่ง แล้วซ้ำศพไป ปัญญาแป๊บนึง โอ้ยกระโดดโอ้โหเชี่ยมีตัวแหลมมีตัวแหลมถอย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 ยาวเลยถอยยาวเลยไม่มีปืนชาร์จว่ะ ถอยยาวถอยยาวถอยยาวไปหาปืนโอ้โหเจ็บตอนนี้โอ้โหเจ็บจริงเจ็บจัดไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยเจอ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ สวยมายี่สิบแปดนัดขอหน่อยแล้วกัน มาดิกระโดดปาดไป โอ้โหไม่ตายว่ะนิดเดียวไม่ตายชิบหายละ แล้วคิงเฟสโอ้โหโดนหัวอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยทำไมปืนนี้มันยิงหัวง่ายจังวะ เมื่อกี้ก็โดนหัวตอนนี้เมื่อกี้ ตอนนี้ก็โดนหัวอีกสวยสวยสวยปัญญา แต่ตอนนี้ผมอาจจะเก็บหมดตี้แล้วก็ได้นะ เฮ้ยมีตัวอยู่ด้านบนโอ้โหนึกว่าหมดตี้แล้วครับผม มีอีกว่ะ มีเพื่อนมันอีกโอ้โหอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนแล้วลงมาแล้วแล้วเจอโดนผมไปเก็บไปหนึ่งแล้วเปิดหัวไปโอ้โหโคตรสวย เฮ้ย โดนหัวอีกแล้ว เฮ้ย บ้าหรือเปล่ามันโอ้โหทำไมมันโดนหัวง่ายจังอ่ะ หรือว่ากระสุนมันส่ายมันเลยโดนหัวง่ายเกิน อาจจะเป็นไปได้นะครับผม ตอนนี้เราเก็บไปสี่ตัวแล้วต้นเกมก็บวก บวกเดือดๆเลย เดี๋ยวเราไปฟาร์มของกันต่อหาของฟาร์มหาคนกันต่อ ตอนนี้ผมมีเกาะสามแล้วว่ะ แต่ว่าโอเคแล้วนะ ขึ้นขึ้น ขึ้นไปด้านบน โอ้โหโอ้โหขึ้นไม่ได้สวย เดี๋ยวเราไปไปเมืองด้านหน้าดีกว่าไปหาเฮ้ยอ้าวยังไม่หมดครับผม มีอีกมีอีก โอ้โหประมาณสามตัวครับ ประมาณสามตัวเก็บไปแล้วน่าจะเหลือสองตัวตอนนี้ เราไปเดี๋ยวเราไปที่เดิมเลยว่ะโอ้โหทำไมต้องมาที่เดิมเลยวะเฮ้ย ตัวมีตัว ยังไงปวดหัวไปโอ้โหโดนหัวอีกแล้วโอ้โหไม่ตาย อือหือ เจอเจอเจอระเบิดหน่อย ปล่อยระเบิดไป เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหฮะไม่โดนโอ้โหโดนหัวไปเก็บไปหนึ่งครับผม สวยโคตรก๊อตเลยว่ะเฮ้ยมีตัว จะปล่อยโดนไป โดนช่วยหน่อย โดนโอ้โหสวย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองนั่นเองหมดตี้น่าจะหมดตี้แล้ว น่าจะหมดแล้วว่ะ ขอเก็บของหน่อยละกันนะครับผม ของตึงๆแล้วตอนนี้ผมวิ่งมาไม่เจอคนเลยนะ จากเมื่อกี้ต้นเกมเก็บไปหกคิวตอนนี้วิ่ง มาไกลจัดอ่ะ คนเหลือสามสิบคนแล้วตอนนี้ยังไม่เจอไม่เจอใครเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะไปเมืองด้านหน้านะเผื่อจะเจอคนบ้างหรือเปล่า อาจจะเป็นไปไปได้นะครับผม ถ้าไม่มีเราก็เดินหาต่อไปถ้ามีก็เฮ้ย มีมังกรลงมา มังกรลงมายังไง มันมีปืนแน่เลยว่ะเฮ้ยผู้สาว แล้วผู้สาวโดนเปิดหัวสวยเก็บไปอีกหนึ่งครับผม หุ้ย ยิงหัวอีกแล้วอ่ะโอ้โหง่ายเกินเฮ้ยมีตัว มีตัวมีตัวซ้ายมือซ้ายมือเห็นหรือเปล่า ผมเห็นแล้วเด้อแล้วผมจะไป เหลือกี่ตัวสองตัวว่ะโอ้โหผู้บ่าวเสื้อแดงกับเสื้อส้ม เปิดหัวไป เปิดหัวไป โอ้โหไม่โดนว่ะถอยถอยเข้าบ้านก่อนเฮ้ยมีตัวมา ไปไหนไปไหนผู้บ่าวเสื้อส้มเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปมีตัวมีตัวนะ เฮ้ยมันหนีเหรอมันหนีเหรอตาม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 แบบนี้ต้องตาม แบบนี้ปล่อยให้หนีไปไม่ได้เฮ้ย อ้าววิ่งกลับมาทำไมล่ะพี่น้อง เรียบร้อยผู้บ่าวโดนเก็บครับผมเก็บไปสองตัวตอนนี้ค่าเก้าคิวจำแจม เลขมงคลเลขสวยด้วย ของไม่ค่อยมีเลยเนาะ ตอนนี้ผมได้เกราะสี่มาแล้วนะ วัดได้ทุกตีบอกเลยเจอได้ทุกคน แต่ตอนนี้น่าจะหมดเมืองแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยนะ ตอนนี้ skill ผม ตาเหี่ยวนะครับผมทำงานไปเก้าคนแล้วนะผมเพราะผม kill ไปเก้า kill มันทำให้ยิงหัวแรงขึ้นแล้ว แล้วเวลาคนอื่นยิงหัวเราอ่ะมันจะเบาลงนะผม เฮ้ยมีตัวมีตัวลง จะมีตัวลงด้านหน้า ขอแอบก่อนเผื่อมันจะขึ้นมาด้านบนไง ไม่แน่นะมีสิทธินะ เราหาที่ เจอเจอไปไหน โอ้โหไม่ตายเฮ้ย เกาะอะไรอ่ะเพื่อนเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเฮ้ยไม่ตัว ผู้สาวทีมเดียวกันจะช่วยกันแต่ว่าไม่มีปืนโทษทีนะ เก็บไปสองครับผม ขอซ้ำก่อนละกันโอ้โหโดนหัวอีกแล้วอ่ะ ตึงจังวะปืนนี้โอ้โห เฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัวขับรถมา ด้านบนด้านบนด้านบนหนึ่ง โอ้โหด้านบนสองด้านล่างหนึ่ง โอ้โหเยอะเยอะเยอะจัดอ่ะตอนนี้อ่ะ ยังไงดี เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนอยู่ในบ้านดีกว่านะเราโดนล้อมเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีสักตี้หนึ่งที่ลงมา น่าจะตี้บนลงมามามาที่เราตัวหนึ่ง หุ่นสองตัวว่ะเชี่ย เรารอก่อนนะ เฮ้ยมีตัวมีตัว เฮ้ย เรียบร้อยผู้สาวไปไหนไปไหนผู้สาวตัวเดิม ผู้สาวคนเดิมคนดีคนเดิมเรียบร้อย เก็บไป อ้าวอ้าวอ้าวมีรถมามีรถมา ไปไหนละ เฮ้ยขับหนีว่ะขับหนีว่ะ โอ้โหมีตัว มีตัวยังไงมีรถมามีรถมา จะจอดด้านหน้าเราเลย ยังไงยังไง มาหรือเปล่าวิ่งมาเก็บศพหรือเปล่ามาดูศพอะไรหรือเปล่า รอก่อนนะรอรอก่อนนะ เรามาคนเดียวเราอย่าห้าวเกิน ถ้าเขาหลายคนเราก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันแหละ เฮ้ย เฮ้ย แล้วกระโดดเปิดเลยแล้วแบบนี้โอ้โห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 โดนเชี่ยตายวะ สวยอุ้ยเชี่ยเปิดโดนโอ้โหสองตัวสามตัวว่ะ อุ้ยเชี่ยชิบหายละ หายละเล่นผิดตีหรือเปล่าโดนไปเก็บอุ้ยเก็บไปได้สวยเก็บไปสอง โอ้ยิงหัวแดงเป๊ะเลยว่ะเมื่อกี้ แล้วซ้ำศพไปสวย เออมีตัวมีตัวมีตัวพันยาก่อนเอ้ย โห เฮ้ย ไม่ให้โอกาสพันยาเลยอ่ะเพื่อน ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ยิงหัวผมหรือเปล่าวะ โอ้โห ไม่น่าเลยว่ะ บวกสี่เป็นนะครับผม ที่สี่ว่ะ damage หกพันหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ skill เซตนี้ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันครับผม ไปเล่นตามกันได้นะครับ ตึงๆ
Yo. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have words.